หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีค่ะ การเลือกวัสดุเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบ เหล่าดีไซเนอร์จึงต้องพยายามเฟ้นหาวัสดุในฝันที่ตอบสนองสไตล์เฉพาะตัวได้ เช่นเดียวกับผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ค่ะ ที่ได้นำไม้วีเนียร์มาสร้างสรรค์เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ถูกใจคนรุ่นใหม่ แถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ธุรกิจเราอะค่ะ เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนๆดีไซเนอร์ที่มีความรักในวัสดุธรรมชาตินะคะเริ่มแรกเราก็มองวัสดุมะพร้าวแต่ว่าการทำมันค่อนข้างยากเราก็เลยมองหาวัสดุอื่นแทนจนกระทั่งมาเจอเศษไม้วีเนียร์ที่ใช้ในวงการเฟอร์นิเจอร์เรานำมาสร้างสรรค์ผลงานซึ่งทำให้มันมีความแตกต่างจากในท้องตลาดนะคะ
ไม้วีเนียร์คือวัสดุปิดผิวที่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้เฟอร์นิเจอร์ และในการผลิตเฟอร์นิเจอร์มักมีเศษไม้วีเนียร์เหลือทิ้งจำนวนมาก คุณวิลาสินีจึงคิดนำเศษไม้ชนิดนี้มาสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการเสริมวัสดุที่มีความแข็งแรงเข้าไป บวกกับไอเดียสร้างสรรค์ของนักออกแบบทำให้ได้ชิ้นงานใหม่ที่เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครค่ะ ผลิตภัณฑ์จากไม้วีเนียร์ที่คุณวิลาสินีสร้างสรรค์ขึ้นมามีอะไรบ้างคะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ดีไซเนอร์เราออกแบบเริ่มแรกค่ะจะเป็นกระเป๋าซองแบนสำหรับใส่นามบัตรมีกล่องมีเคสมือถือหลังจากที่ว่าสินค้าเราได้รับการตอบรับอย่างดีเนี่ยเราก็ออกแบบเพิ่มเติมเป็นสมุดโน้ตพวก stationery ต่างๆอะค่ะ
แล้วจากที่ไม้วีเนียร์เป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์พอมาเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันกลุ่มลูกค้าเป็นใครบ้างคะ
กลุ่มลูกค้าเราตอนนี้จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นคนทำงานแล้วก็จะเป็นกลุ่มคนที่แบบว่ารักธรรมชาติชอบดีไซน์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเรามี plan จะขยายออกไปต่างประเทศอะค่ะโซนยุโรปแล้วก็โซนเอเชียโซนเอเชียนี่คือจะเป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ด้วยไม้วีเนียร์มีน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่าย เมื่อมีรอยขีดข่วนสามารถใช้ยางลบหรือกระดาษทรายขัดออกได้ คุณวิลาสินีจึงคิดพัฒนาต่อยอดสู่สินค้าของตกแต่งบ้าน เช่น โคมไฟ นาฬิกา โดยไม่กังวลเรื่องการลอกเลียนแบบ เพราะเชื่อมั่นในข้อได้เปรียบของทีมนักออกแบบที่มีการพัฒนาสินค้าอยู่เสมอค่ะ
ทำในสิ่งที่เรารักและที่เราถนัดอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคจะทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานได้ดีค่ะ
การมองเห็นคุณค่าของงานออกแบบโดยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าจะสามารถพัฒนาสู่ผลงานคุณภาพได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ เช่นเคยนะคะ ข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด